คือด้วยความที่แบบว่าพอเรามองจากยอดขายเราค่ะ มันมีแนวโน้มที่แบบมันลดลงเนาะคือเราอยู่ในตลาดเราเป็นคนขายของอะเรารู้อยู่แล้วว่าอะช่วงเนี้ยมันดีเออมันก็ดีจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ดีแบบเสมอต้นเสมอปลายขนาดนั้นเราก็เลยมองว่า เราต้องหาช่องทางอื่นในการแบบหารายได้เพิ่มเติมอะค่ะเลยคิดว่าการที่เราเปิดร้านเนี่ยเราเปิดเป็นคาเฟซึ่งเราอาจจะแบบต้องดิ้นรนในการแบบ renovate ตลอดเวลาทำธีมร้านใหม่ๆหรือว่าหาสินค้าใหม่ๆเพิ่มเติมมาให้ลูกค้าเสมอๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำเป็น branding อะค่ะคือเราทำแบรนด์ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเราสามารถอยู่กับมันได้ยาวกว่าแล้วก็ลูกค้ามีความเชื่อมั่นมากกว่าก็เลยคิดว่าการที่เราหาช่องทางการเงินอื่นๆก็คือการทำแบรนด์อื่นทำสินค้าอื่นแล้วก็ทำ branding ไปด้วยกันน่ะมันยั่งยืนกว่าการขายไปเฉยๆไปวันๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเลือกที่จะหยิบยก product ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาทำ branding มาเจาะกลุ่มลูกค้าให้มันชัดเจนก่อน เพื่อที่จะให้มันมีความมั่นคงมากขึ้น ความยากของมันก็คือเราไม่เคยทำ เราต้อง explore ใหม่ๆแบบเรื่องใหม่ๆตลอดเวลาปัญหาที่เข้ามารวมถึงกลุ่มลูกค้าที่แบบเราต้องวิเคราะห์ตลอดเวลาว่า product เราอะมันใช่หรือยัง branding มันถูกต้องหรือยังหลักๆของวิวจะดูเรื่อง branding กับเรื่องกลุ่มลูกค้าส่วนเรื่องหน้าร้านอะให้น้องหน้าร้านอะโทรจัดการเป็นคนตอบคำถามลูกค้าแล้วก็เอา feedback มาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะความยากคือการไม่เคยทำมาก่อนเราต้องเรียนรู้
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ